เฮ้ยเอก ตอนเรียน มึงก็เก่งนี่ แต่ทำไมมึงหางานดีๆทำไม่ได้วะ โคตรสงสารพ่อแม่มึงเลยวะ สักแต่เรียน แต่ไม่มี skill ในการเอาตัวรอดในสังคม เชิญนั่งครับ มิ้น อยากกินอะไรสั่งเลยนะ
อยากกินหลายอย่างเลยอ่ะพี่หิวมาก
เต็มที่เลย มื้อนี้พี่เลี้ยง
ได้ค่ะพี่เต๋อนี่น่ารักมากเลยอ่ะ
พี่ครับ สั่งอาหารหนะครับ สั่งเลยนะ
ค่ะ อืมหนูเอาพิซซ่าฮาวายเอียนหนึ่งนะคะ แล้วก็สปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งอีกหนึ่ง แล้วก็ วุ้นหิมะอีกหนึ่งนะคะ
ออเดอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
เอ่อนั่งรอสักครู่นะครับ
ครับผม
นี่มิ้น มิ้นจำเอกได้ปะ
เออ
ไอเอกอะ ไอเอกที่เป็นประธานสโมคณะบริหารไง
อ๋อพี่เอกที่เรียนเก่งๆนั้นเหรอ
ใช่ มิ้นลองหันไปดูดิ ใช่มันปะ
อืมใช่นะทำไมเหรอพี่
เดี๋ยวพี่จะไปทักทายมันหน่อย
พี่จะไปสนใจมันทำไมโจรขนาดนี้
เถอะนะตามพี่มา
ไม่เอาหนูไม่อยากไปคุยกับคนจนแบบนั้น
ตามพี่มานะ
ไม่เอาพี
ไปไป่ไป เฮ้ยเพื่อนเอกวะ
เฮ้ย เพื่อนเต๋อ หืมเป็นไงบ้างวะไม่เจอกันตั้งนาน
ถ้าถามเรื่องสุขภาพ ก็แข็งแรงดี แต่ถ้าถามเรื่องงานแล้วก็ ตอนนี้เป็นผู้จัดการบริษัทเสี่ยวเอ้อ
อือหือ ชีวิตโคตรดีเลยว่ะ นี่ น้องมิ้นนี่
อ้าว นี่มึงยังจำน้องมิ้นได้อยู่เหรอ เห็นเคยจีบ แต่ไม่ติด นึกว่าลืมกันไปละ
ฉกจีบอะไรล่ะพี่เต๋อ ดีนะที่ตอนนั้นฉันไม่พลาดไปคุยกับแก ไม่อย่างนั้น ฉันคงต้องมาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารแบบนี้
ดีแล้ว อย่างน้อยก็เคยเป็นเพื่อนกันเนาะ
ใครอยากเป็นเพื่อนกับคนกระจอกกระจอกอย่างแกไม่ทราบ โบราณเขาบอกว่า อยู่กับคนแบบไหนก็จะกลายเป็นคนแบบนั้น ฉันว่าฉันไม่รู้จักแกเลยดีกว่า
เฮ้ยเอก ตอนเรียน มึงก็เก่งนี่ แต่ทำไมมึงหางานดีๆทำไม่ได้วะ โคตรสงสารพ่อแม่มึงเลยวะ สักแต่เรียน แต่ไม่มี skill ในการเอาตัวรอดในสังคม
มึงต้องการแค่นี้ใช่ไหม
เฮ้ย ที่จริงกูต้องการมากกว่านี้ดิ แต่กูไม่อยากเสียเวลา กับเลเด้จนโจรอย่างมึงว่ะ ไปมิ้น จ่ายตังค์แล้วกลับ
ควรไปนานแล้วไหม ทนกลิ่นสาบอาหารบนเสื้อมันไม่ไหวละขยะแขยงหี
น้อง เชบิน
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะชำระเป็นเงินสดหรือว่ารูดบัตรครับ
เอาบัตรมานี่ไปรูด
สักครู่นะครับ
สาใจไหมล่ะมิ้น พี่ขำมาก ที่ได้เหยียบมันจมดิน ทำเป็นมาเรียนเก่ง หมันไส้
พี่อ่ะไม่น่าพูดถึงเรื่องตอนที่มันมาจีบหนูเลย น่าขยะแขยงที่สุดเลย หนูเห็นสภาพมันตอนนี้นะ ฆ่าตัวตายยังดีกว่าคบกับมันอีก
พี่ว่าแค่หาอะไรสนุกสนุกเล่นเท่านั้นนะโธ่ <laughs> เฮ้ย
โทษนะครับคุณลูกค้าพอดีบัตรใบนี้มันรูดไม่ผ่านนะครับ
ปิดไปได้ไงวะ กูจ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
พี่ก็เป็นแบบนี้ทุกเดือนเลยนะ
งั้นเอาของมิ้นไปรูดก่อน วงเงินพี่น่าจะเต็มอ่ะ
จะเอาของหนูได้ไงคะ ของหนูโดนอายับทุกใบไปแล้ว
เชี่ย สวยละกู
เอาเอาเอา กินซะเยอะแต่ไม่มีตังค์จ่ายเนี่ยนะ
กูมีเยอะเว้ยแค่กูลืมออกมา
มึงนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะไอ้เต๋อ ตั้งแต่สมัยมหาลัย มึงก็หลอกผู้หญิงกินฟรีมาโดยตลอดถามจริง มึงไม่อายบ้างเหรอวะ
นี่มึง
นี่มาหัวเราะคนอื่นเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
โอ้ น้องมิ้นคนขี้อวดตลอดกาลตั้งแต่สมัยเรียน ตอนนี้ยังไม่เลิกปลอมอีกเหรอ <laughs> ใช่ เมื่อก่อนเนี่ยผมอาจจะเคยชอบคุณแต่ตอนนี้แถมข้าวสารร้อยโลผมก็ไม่เอา
มึงดีแค่ไหนกันเชียว ถึงได้มาด่าพวกกูสองคน โถ่ย มึงก็แค่คนส่งอาหารกระจอกกระจอกคนหนึ่งถ้าเป็นมาปากดีทุย
ส่งอาหารอ่ะมันแค่รายได้เสริมเว้ยอาชีพหลักของกูอ่ะคือนำเข้าเครื่องมือการแพทย์รายใหญ่แห่งประเทศไทย ว่างๆอ่ะ หารายได้เสริม
จริงเหรอคะ ฉันไม่น่าเลือกคุณเลยคุณเต๋อ พี่เอกคะเรามาเริ่มคุยกันใหม่ดีไหมคะ พี่ยังชอบหนูอยู่หรือเปล่า
เอามิ้นกลายเป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีไปแล้วเหรอวะ
ก็ผมบอกแล้วไงแถมข้าวสารร้อยโลผมก็ไม่เอา <laughs> เธอสองคนอะเหมาะกันที่สุดแล้ว นิสัยแย่เหมือนกัน <laughs> เฮ้ย ไม่อยากเสียเวลาคุยกับคนกระจอกกระจอกแบบนี้ละ ล้างจานให้สะอาดสะอาดละ ไปละ
ไอเอก
I'm slamming the bubbly. Diet Coke from the store down on the corner block. I don't even notice all these plastic dishes. You know I'm a handle, handle my business. I'm a boss, boss, boss. Baby, I'm a boss, boss, boss. Calling all the shots, shots, shots. Baby, I'm a boss, boss. You know I'm a baller. I keep the mansion running even when the power's
นิมิน
I make it here with all the pennies and the dimes I got.
ไปไปไป ไปเร็ว
'Cause every day and every night, you know that I'm living large. But I'm on a diet and I'm trying not to eat the carbs. Gonna get a pimped out two-door Honda Civic. You know how I handle, handle my business. I'm a boss, boss, boss. Baby, I'm a boss, boss, boss. Calling all the shots, shots, shots. Baby, I'm a boss, boss. You know I'm a baller.